สวัสดีจ้า วันนี้เราก็ได้พาลูกสาวกับลูกชายไปสรงน้ำพระนะคะ ที่ทางแฟชั่นห้างสรรพสินค้าของเรานะคะ ได้จัดมีการรดน้ำพระนะคะ แล้วก็ได้คุณแม่ก็ได้เตรียมให้ เฟซบุ๊ก กับพี่ไข่มุกนะคะ ได้สรงน้ำพระกัน นี่นะคะ แล้วก็เริ่มเลยค่ะ องค์แรกก็ไหว้ไปหนึ่งที แล้วก็รดน้ำให้พระนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลเป็นอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ แล้วก็ไปเลยค่ะ องค์ถัดไปนะคะ เฟซบุ๊ก ก็ได้ทำการสรงน้ำพระให้พระนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะ แล้วก็ เฟซบุ๊ก เป็นวันเกิดของ เฟซบุ๊ก ด้วยนะคะ ก็จะได้ทำบุญไปในตัวด้วยนะคะ นี่ เฟซบุ๊ก ก็ได้ทำการสรงน้ำพระเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ นี่แล้วก็รดน้ำองค์ถัดไปเลย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ลูกนั่นแหละเนาะ จะได้อยู่แบบร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เป็นปีแรกของ เฟซบุ๊ก นะที่ได้สรงน้ำพระที่ห้างเนาะ แล้วก็ได้สรงน้ำพระให้พระเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็รอพี่ไข่มุกแป๊บหนึ่ง เฟซบุ๊ก ก็ได้ทำการสรงน้ำพระให้หมดเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ได้เอาถาดไปเก็บให้คนอื่นได้มาส่งต่อเนาะ เพราะว่าตอนที่เรามาก็มีคนมาสรงน้ำพระอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ เพื่อความเป็นสิริมงคลของลูกๆนะคะ ต่อไปเราก็ได้เอาอันนี้ไปเก็บให้พี่เขาได้ ให้คนอื่นได้สรงเหมือนกับเราสรงเนาะ สวัสดีวันสงกรานต์ครับผม
ได้ครับ
สวัสดีวันสงกรานต์
สวัสดีครับวันตุนตานครับ แม่ว่า
นี่ก็ได้ถ่ายรูปอะไรชิแชะอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ เด็กผู้ชายก็จะอยู่ไม่เป็นสุขหรอกค่ะ ก็จะดิ้นประมาณนี้แหละนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ สวัสดีวันสงกรานต์จ้า
วันนั้นวัน